เรามาอยู่กับกิจกรรมบีดเทพมรณะ ต้องต่อสู้ตะลุยด่านไปเรื่อยๆเหรอ เอางี้นะ กูว่ากูเหมาเนี่ย บังไค
刑に見切ることなどできぬ。
เรียบร้อยครับ จู่ๆเลือดน้อยมาจากไหนก็ไม่รู้ เรามาอยู่กับกิจกรรมบีดเทพมรณะ ต้องต่อสู้ตะลุยด่านไปเรื่อยๆเหรอ โอ้โห รีมิก เอางี้นะ กูว่ากูเหมาเนี่ย 8,300 กว่าคูปองเนี่ย กูว่ากูเหมา เอาไหม อันแรกครับผม นี่ครับ สู้ปีศาจไปเรื่อยๆครับ ไอ้สัตว์ ไม่เหมาอยู่ชั้นเดียว ชั้นต่อไปกูเหมาอีกแล้ว โอ้ไอปีศาจจิ้งจกนี่มันเยอะแยะจังวะ ได้มาแล้วได้มาแล้ว ไปต่อไปต่อ จิ้งจกตึม ช่วงนี้จิ้งจกตึม โอ้โห รีมิกเหมากระดาน <laughs> กูว่าแล้วเหมา โอ้โห รอบนี้ให้กูเปิดเต็มเมือง 1 2 3 มี4อันเอาอันบนแล้วกัน แต่โอ้โหจิ้งจก อันบนก็มีจิ้งจก เปิดมา มาแล้ว
Oh no!
โอ้โห8 จุดกว่าผมจะได้เบียร์คุยะ ไปแล้วนะครับ 2,000 เหลืออีก 3 อันสุดท้ายนะครับ ให้ผมหาอิจิโกะ เพื่อที่เราจะได้ตัวละครเบียร์คุยะ โอ้โห ไป นี่ลองอันสุดท้ายไม่เจ็บมาก กากเลือด กูสุ่มกาชาทีกูจะกากเลือด นี่เฮ้ย เซมบงซากุระ
ソウルソサエティにあだなす者は切る。
พูดไม่รู้เรื่องเลยโตเป็นควายแล้วพูดไทยยังไม่ได้เลยนะ แค่นี้เอ้าเฮ้ย ไม่โชว์ลำไม่โชว์อะไรสักหน่อยเหรอ เดี๋ยวเราไปอยู่กันในไอเทมของบูลาดกันนะครับ offlane มูราด offlane เนี่ยผมจะเน้นเป็นรถเกาะหมู่มาก่อนเลยนะครับ อย่างแรกผมจะขึ้น boots มาก่อนนะ กันเป็น boots เอาไว้สำหรับการตีเร็วนะครับ ผมจะเน้นเป็นสาย skill นะ สาย skill เนี่ยมันต้องมีโจมตีไวสักนิดนึงนะครับ ไม่งั้นมันจะตีช้าเกินไป นี่ ผมจะเล่นเซตนี้ไปเลยนะครับ เป็น damage pure นะครับ แล้วก็พลังแฝงของมูลาด Curse of Death เหรอ ก็เน้นแรงไปเลยนะ แล้วก็ผมใช้เป็นตีเร็ว 26 มานะครับ ไปพร้อมลุย เบียร์คุยะ โอ้โห ทาวีก็เท่แล้ว อนิเมะจัด เฮ้ย เฮ้ยท่าแดนโคตรเท่เลย ชอบ อย่างงี้ค่อยคุ้มราคาหน่อย ผมเห็น skill 2มันแบบเท่มาก ซูเปอร์แมนไปป่วนนะ
残念だった。
K とは格が違うのだ。
ผมฟาร์มครับฟาร์มครับ ผมเน้น skill ulti นะครับตอนนี้ เล่นง่ายในเล่นง่ายดู skill 2ครับ ฮึชง วิงเซมบงซากุระมันชื่อว่าอะไรท่านี้เอาเฮ้ยซูเปอร์แมนยังป่วนอยู่แม่งเอ้ยมัวแต่เล่น ผมมาแล้วผมมาแล้ว
この私に膝をつかせることなど不可能。
กด XQ ช้า
もはや私の取るべき道。
ผมว่าผมบวกชนะนาคอสเอาไปล่ะ ผมมีจอกเกาะเอ้ยมาหน่อยมาหน่อย
様子見をしている場合ではない。
แม่งเอ้ยบวกชนะครับแต่มันไม่ตายเจอเบียคุยะไป13หน่วยพิทักษ์6 ปีแล้วนะครับพิทักษ์มาพิทักษ์มาฮะอะไร
残念だが、
6-7 ปีแล้ว
K とは格が何のために毛をやゆ。挽回。
เรียบร้อยตายครับ บังไข่นี่ไงล่ะเจอไปครับบังไข่เซมบงซากุระเล็กเขาจะขึ้นครับผมจำเวลาได้ 3 2 1อ้าวเฮ้ยทำไมอ่ะ อ้าว บักอะบักอะเลดบักอะ มาไปตอนไหนอะอ๋อแสดงว่ามันต้องตอนที่ผมไปปวดมันรีนานครับงั้นนะมาแล้วเบาเบาเบา
様子見をしている場合ではない。
เบาเบาเบา นิ่งไว้นิ่งไว้ นั่นแหละ
K に見切ることなどできぬ。遅い。
โอ้ กูทำอะไรของกูเนี่ยเฮ้ยช็อตนี้มันฆ่าง่ายๆอ่ะ เมื่อกี้มั่วเองนะครับเอาใหม่เอาใหม่ เบคุยะโอ้โหไม่ได้ออกรบนานนะดิ
中継白帝剣。
สายนี้มันจะเบานิดนึงนะครับผมบอกไว้ก่อน
この私に遅い。K に見切ることなどできぬ。
โอ้โห หลวงปู่เข็มนะโมพุทธายะเข้าไป แท็ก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 ทักทายทักทาย
残念。
อะไรอะไรอะไร ห่วยจะมาฉีดโอ้ อันนั้นจะไปยกผม
情けなどかける必。
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา หลอกหลอกหลอกเฮ้ยเฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
อะไรเอ้าเอ้าเอ้า ซุปโดนแล้วซุปโดนแล้วงี้ซุปแหลมงี้โดนแล้วอ๋อซุปหนีขึ้นบนไม่ลงมาล่างวะใคร
おごりは勝利の足元を突き崩す。
offlane วะผมลืมเลย ใคร offlane ไม่รู้แต่มีศพแล้วมีศพครับมีศพครับผมได้เข้า
残念だ。そなたは格が中継
ปั๊บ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 
確定権。
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วย13หน่วยพิทักษ์หน่อยโอ้โห มันลุมตืบ13หน่วยพิทักษ์ว่ะ
何のために振るう刃か。刑に見切ることなどできぬ。
อุ้ยอ๋อฟันทียิงกูเม็ดหนึ่งใช่ไหม
残念だが。
เรียบร้อยครับจู่ๆเลือดน้อยมาจากไหนก็ไม่รู้
刑に見切ることなどできぬ。
ไม่ นะครับไม่อย่าแดนมาอย่าแดนมามันจะ3แดนมาเฮ้ยอย่าเอาคีบผมอย่าเอาคีบผมจะเอาคีบผมไปทำไมล่ะ เล่นอะไรวะไปดึงคีบแทนที่จะไปเปิดแมปนาคอสไม่ก็มาอีก ตัวละครที่เก่งๆในอนิเมะนะครับเมื่อมาอยู่ใน ROV นะครับ
中継
<laughs> กลายเป็นง่อยครับทั้งซุปเปอร์แมนเบียคุยะ
確定権。
คิริโตะโอ้โห หมดสภาพ
この私に膝をつかせることなど不可能だ。
ขอ
An ally has been defeated.
刑に見切ることなどできぬ。
เรียบร้อยคิกซี่1ศพ
You have defeated an enemy.
中継確定権。
You have been defeated.
นาคอส
挽回千本桜影吉。
อย่าตีอย่าตีอย่าตี
情けなどかける必要はない。残念だが、刑に見切ることなどできぬ。
เอ้ยยาล็อกซี่มันขโมยเอาเว็บกูทำไมวะ อ้าวมึงไหวไหมเนี่ย
Defeated. An ally has been defeated.
ปล่อยล็อกซี่ตายดีกว่า
Double kill.
ไปละ <laughs> กวนตีนเอาคีปกูดีนัก
Team has
เฮ้ยมันสู้ได้ว่ะ
おごりは勝利の足元を突き崩す。
You have defeated an enemy.
สู้ได้ไงวะเอ็นโด <laughs> กวนตีนเนี่ยหายล็อกซี่
遅い。
集計白帝剣。この私に膝をつかせることなど不可能。
Onslaught.
เอาบูก็ได้ครับเอาบูก็ได้เก็บ stack เก็บเอาไม่มีเก็บ stack เก็บตรงไหนเลย
An ally has been defeated.
残念だが。
An enemy has been defeated.
白帝剣。
ค่อยๆเล่นครับค่อยๆเล่น
Defeated. Enemy double kill.
เซมบงซากุระเข้าไปครับ
K は報い。
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน อย่าซูเปอร์แมนอย่า ผมจะเป็นเด็กดีอย่า ฮึด อย่า ฮึด
K とは格が違うのだ。
อย่า <laughs> มึงจะมาขู่กูทำไม เซมบงซากุระนี่เข้าไปเจอบังไข่กูไปชกเชงชกเชง คิกซี่ตาย
Enemy has been defeated.
ตายกูตายกูตาย
格が違う。
An ally has been defeated.
โอ้โหไม่ติดไม่ขึ้นเหรอเมื่อกี้
集計白帝剣。様子見をしている場合ではない。行く。千本 K に見切ることなどできぬ。
เอาไปก่อนครึ่งหลอดน้องๆ
万集計
เอาไปอีกครึ่งหลอดน้องๆ
白帝剣。
ไปแล้วครับไปแล้วครับเอาอีกครับ
この私に膝をつかせる K に見切ることなどできぬ。残念だが、K とは格が違うのだ。なるほど。
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เตรียมตัวช็อตนี้
An enemy has been defeated.
ขอให้ตีหน่อย
お集計
แจ๊ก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 ไม่เห็น
白帝剣。
เฮ้ยผมโดนเอลสูกลับมาด้วยเหรอ โชคดีนะผมมีดาบดูดเลือดนะครับ
Been defeated.
เฮ้ย เฮ้ย เอ้าอะไรวะหมดก่อนเหรอเกิดอะไรขึ้นกับผมวะ
行くぞ。K に見切ることなどできぬ。千本桜の真の姿だ。
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับผมวะทำไม ulti ผมไม่ติดวะ
中継白帝剣。
โอเคเลือดเต็มแล้วนะครับดาบดูดเลือดผม เดี๋ยว Dark ก่อน
おごりは勝利の足元を
Dark Slayer
崩すぞ。様子を見ている場合
เลสกูตีอยู่มึงก็ยังมาเอาเจ้าจะมาขอ buff อีก
An ally has been defeated.
อย่างนี้ก็ไม่เอานะครับไม่แบ่งคนอื่นตัวเองอยากจะได้เนี่ย
と思っている。それ自体がすでにおごりだという。
An enemy has been defeated.
โดนไปดิ เดี๋ยวรอนาคอสนะครับ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
刑に見切ることなどできぬ。この私に膝をつかせることなど
โอเค GG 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 ได้แล้ว
不可能。
ปั๊บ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 
白帝。
ไอคิวไม่ค่อยได้ใช้ ดูจากทรงนะไอคิวไม่ใช้เลย อย่าไปใช้นะไอคิว เอา flicker มา ถือว่า skin สวยมากนะครับสำหรับเบียร์คุยะ ทำออกมาได้ดี ซีรีส์บีดเทพมรณะเนี่ยผมว่าทำออกมาได้ดีมากเลยนะ สวยทุก skin เลยนะครับตั้งแต่อิจิโกะและเบียร์คุยะและ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีจ้า